มาค่ะพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันค่ะพุ่น เห็ดแดงสวยๆเลยค่ะ เบิ่ง มีแต่จีงามๆ ปาด ออกเป็นหมู่เป็นหมู่เลยเห็ดแหมงามคัก ใหญ่เต็มตาละดิมีแต่เห็ดอันเดียวอ้อยต้อย
คุณอยู่พุ่น
เฮ้ย นี่ตามดอกนึงนี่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  ปาดไม่หมด นี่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 นั่นข้างหลังต้มนะแม่นหมดเด้อน่ะ เกี่ยบางกี่มันกันนะ ที่ไหน แกงเนาะ ไปแกงไปหนึ่งค่ะพี่น้องหวานหวาน ก็จีงามๆนะเห็ดไหม นี่บ่ เอา กระดอกงามๆเห็ดก็ได้
เห็ดแดงเถา
เลือกเอา
เถา
ลายๆเลยจนเลือกเอาพี่น้องเอ้ย แม่นเหยียบแล้วบ่เนี่ยบ่มันเป็นล้าแล้วบ่เอา
นี่ ได้อยู่ ไปเนี่ยพี่
ไปเบิ่งกันนะ เฒ่าบ่น่ะ บ่เอาบ่เอาบ่เอามันเฒ่าแล้วอ่ะพี่
แข็งอยู่
บ่ เบิ่งข้างหลังข้างหลังข้างหลังเต็ม พี่ กีมเอากีมเอาเลย หลายหลาย พุ่นทั้งข้างในพุ่นดอกนึง เขาบ่ต้องเอา ถ้ามันท้องขาวเอาอยู่
นี่
พุ่นนั่นดีดอกหนึงใต้ใบไม้ เฮ้ย
เท่าละ
เขาบ่น่ะ
<laughs> เฉียงหอบ
ฮ่ามือหลาย หลายหลาย พุ่น
ไปพี่พี่ ไปต่อ
เอาดอกนี้กัน โอ้ยขันเฮามาเร็วกว่านี้สองมือมือสองมือเนาะ
เหมาะ
เหมาะเลย พี่พี่สองดอก จีมันอีก เบิ่งจีมันเนี่ย เคลียร์เบิ่งจีมันนำ ไปนี่บ่ พุ่นดิทางหน้าเฮาพุ่น
เดี๋ยว
นั่นนั่นนั่นทางมองต้นไม้ใหญ่นี่แหม
โอ้
เอาจีน้อยมัน นี่เห็นบ่ มีจีน้อยเห็นบ่น่ะ เอาจีมันนำเนี่ย เอ้ยพี่น้องเนี่ยแต่เห็ดแดง เต็มกระตาอยู่ วนเอาตัวนี้น้ำมูนี่ล่ะ